สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวเกม Infestation อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันนี้ครับผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับ ปืนกลหนึ่งกระบอกครับ โดยปืนกลนี้ครับ ได้รับความนิยมมากในการแข่งขันของเกม Infestation 2 ครั้งที่ผ่านมาครับ โดยปืนกลนี้ครับมีชื่อว่า SIG SAUER 556 ครับ หรือ SIG 556 ที่เพื่อนๆรู้จักกันนั่นเองครับ ทำไมปืนนี้ถึงได้รับความนิยมครับ เดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ แต่ต้องขอบอกก่อนครับว่าปืนนี้ครับในการแข่งขันของเกม Infestation ที่ผ่านมาครับนักแข่งขันที่เป็นมือปืนกลครับ ใช้ปืน ไอซิก556เนี่ยครับ กันอย่างเป็นจำนวนมากนะครับ หรือประมาณสัก 90% เห็นจะได้นะครับ เราก่อนอื่นครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าของแต่งปืนนี้ครับมันสามารถแต่งอะไรได้บ้างครับ เรามาดูเป้าเล็งก่อนครับ เป้าเล็งแต่งได้คือ Compact Scope ครับ เรามาดูไปทีละอันดีกว่าครับว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงครับ กดซูมแล้วมันจะเป็นยังไงครับ อ้าวกดผิดครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับ ใส่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ Compact Scope ครับ ใส่แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป้า sniper ครับ ต่อมาครับ เรามาดูอันนี้กันดีกว่าครับ ACOG ครับ นี่ครับ เป้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อมาครับ Red Dot ครับ อ้าว Red Dot ไม่ติดครับ อ๋อติดแล้วครับ นี่ครับ เป้าเป็นอย่างนี้ครับ เป็นจุดสีแดงๆครับ ก็คือ Red Dot นั่นเอง ต่อมาครับ อันต่อไปครับ ไม่ใส่ไม่ขึ้นครับ ติดแล้วครับ นี่ครับ เป้าจะเป็นอย่างนี้ครับ สว่างอย่างนี้ครับ อันต่อมาครับ แต่งอะไรได้อีกครับ ใส่ปลอกเก็บเสียงครับ เก็บเสียงใส่ได้2อย่างครับ อันนี้มันไม่ใช่เก็บเสียงนะครับ อันนี้ครับ เก็บเสียงครับ ไซเลนเซอร์นี่ครับ เรามาลองฟังเสียงก่อนครับว่าก่อนใส่กับหลังใส่เป็นยังไงครับ อันนี้คือก่อนใส่ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูครับ นี่ครับ ใส่แล้วเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเงียบลงเยอะครับ ต่อมาครับ แต่งอะไรดีครับ ด้ามจับครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตที่ปืนตรงที่มือที่ยื่นออกไปครับ มันจับใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูตอนผมติดเข้าไปครับ มันก็จะมีที่จับขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ถ้าจับปืนจะเปลี่ยนไปนะครับ มือที่จับครับจะเปลี่ยนไปครับ ติดอะไรอีกครับ ติดไฟฉายครับ ติดไฟฉายที่ปืนครับ นี่ครับ ปลายกระบอกปืนมีไฟฉายเพิ่มขึ้นมาครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบเรื่องความแรงกันนะครับ ว่าปืน SIG 56เนี่ยมันจะยิงกี่ทีโล่ถึงแตกครับ เรามา test ที่โล่ไม้ก่อนครับ นับไปทีละนัดเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11ครับ 11 นัดแตกครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เหมือนกันครับ ส่วนโล่เหล็กครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ทีแตกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ติดไอ้เจ้าเก็บเสียงครับ โล่ไม้ครับ จะยิง 9 ทีแตกครับ โล่เหล็กครับ หรือ Riot Shield ครับ จะยิงประมาณ 14 ทีครับ แตกครับ โดยให้เหตุผลว่าถ้าเพื่อนๆติดเจ้า silencer เข้าไปครับ หรือตัวเก็บเสียงครับ มันจะทำให้ปืนของเพื่อนจะยิงเบาลงครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนเลยครับว่า เพื่อนๆจะชอบยิงแบบไหนครับ ถ้ายิงแบบเงียบๆซุ่มยิงครับ ก็ติดเก็บเสียงนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูวิถีกระสุนกันดีกว่า ว่ากระสุนเนี่ยมันยิงแล้วเป็นยังไงครับ สัก50นัดนะ 50 นัดแล้วกันนะครับ เริ่มจากข้างล่างก่อนเลยครับ ยิงแล้วปล่อยเมาส์ธรรมดาเลยครับ กดแค่คลิกยิงครับ กด auto ครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเป้ากระสุนมันจะแหงนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ เป้ากระสุนมันจะแหงนขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วจะยิงยังไงให้มันเข้าเป้าง่ายครับ เทคนิคเล็กๆครับสำหรับผมก็คือยิงแล้วกดเมาส์ลงครับ หมายความว่ากดยิงเนี่ยครับ ปกติกระสุนมันจะขึ้นครับ ให้เพื่อนดึงเมาส์ของเพื่อนไว้ครับ ดึงลงเรื่อยๆครับ กระสุนมันก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ กระสุนมันจะเกาะกันเป็นกลุ่มครับ อ๋อผมลืมบอกไปครับไอกระสุนของปืนนี้ครับ ก็คือกระสุนตระกูล STANAG ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น STANAG 30 STANAG 60 STANAG 45 หรือว่าจะเป็น C-Max หรือ STANAG 100 ครับ และจุดเด่นของปืนนี้อีกหนึ่งอย่างครับ มันสามารถปรับได้2โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดออโต้ครับ กดคลิกแล้วก็ลากยิงยาวๆครับ หรือว่าโหมด ยิงทีละนัดครับ โดยกดปุ่ม X ครับ เนี่ยครับ มันยิงได้แค่ทีละนัดครับ โดยวิธีการสังเกตง่ายๆครับ ว่าปืนเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในโหมดออโต้หรือโหมดยิงทีละนัดครับ โดยสังเกตตรงกระสุนครับ เนี่ยถ้าเป็นตัว A ครับ ก็คือออโต้ครับ มันก็ยิงรัวครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนทีละนัดครับ เป็นลูกกระสุนครับ ก็คือยิงทีละนัดครับ ต่อไปเราไปลองยิงผีกันดีกว่าครับ ว่าระยะยิงหวังผลของปืนเนี่ย มันจะยิงได้ไกลสักขนาดไหน ลองตัวนู้นก่อนเลยแล้วกันนะครับ โดนผีตบครับ โดนผีตบครับ ก็กระสุนหมดครับ โดนผีตบครับ วิ่งก่อนครับ ไปใหม่ครับ ตัวนี้ครับ ที่วิ่งมาครับ นี่ครับ ลองอีกทีครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับที่เดินอยู่ ระยะกลางถือว่าโอเคใช้ได้ครับ โอ้โดนผีตบอีกแล้ว ปืน SIG หรือ SIG 556 ของเพื่อนๆเนี่ยครับ เหมาะกับการยิงระยะกลางถึงระยะ ใกล้นะครับ ใกล้ถึงกลางครับ ระยะไกลถือว่าจะยิงค่อนข้างยากหน่อยครับ แต่ระดับมือโปรนี่ก็ แม่นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำปืนกลที่ ทีม e-sport หรือทีมที่เข้าแข่งขันของเกม Infestation แนะนำเอาไปใช้กันนะครับ ในการแข่งขัน โดยในครั้งหน้าครับ ผมจะพาไปดูปืนสไนเปอร์ครับ โดยปืนสไนเปอร์ที่เขาใช้นิยมในการแข่งขันนั้นจะเป็นปืนอะไรครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ